โดนจับซิ
ดีใจจังเลยจ้ะ
ทำไมจ้า
จะได้ตายแล้วจ้ะ
ดีจ้าดีจ้าเดี๋ยวฉันเป็นเพื่อนตายให้
ปะโถ ยืด
ว่า
แล้วมามัดฉันทำไม
ไก่บอลเขามัดไม่เป็น
ไอ้เนี่ยมันโง่
เออ
มัดไม่เป็น
ใช่
แล้วมัดผู้เดียวกัน
เออ
ปะโถเขามาจับตัวเราไอ้โง่
ใครจับ
แน่แน่ไอ้หน้าซีดอะ
มึงดูดีๆก่อน
ทำไม
วันนี้กูใช้แป้งดีแล้วนะเว้ย
มันมีผ้ายาวกว่านี้ไหมจ๊ะ
ผ้ามันสั้น
พอดีว่าเพื่อนฉันมัดแขนไม่เป็นมามัดคอฉันด้วยจ้ะ
มัดให้ดี
เดี๋ยวตายก่อนไม่เอา
อย่าให้หลุดนะ
ไม่หลุดแน่นอน
<laughs>
เป็นไรเมากัญชาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูขำนี่กูสะใจมึงดู
ไม่จริงหรอกเห็นดูกัญชาอยู่
ไม่ดูไม่ดู
ดูดน้ำชา
เออ
กัญชานี่แหละ
นี่เถียงซะด้วย
น้ำชา
กัญชา
นี่มึงไม่ต้องเถียงกันนะ
ทำไม
มึงหลงกลกูแล้วไอ้นางโง่
เฮ้ยกูจะหลงกลมึงได้ไงกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ที่กูบอกว่าพวกมึงหลงกลกูพวกมึงจำไว้เลยเว้ย
ทำไม
ว่าผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้าเป็นลูกสาวกูเองไอ้นางโง่
เฮ้ย
ลูกสาว
ไอ้หน้า
โดนหลอก
ทำดีมากลูก
เจ้าหลอกพวกเราเหรอ
จับตัวมันได้ทั้งหมดแล้ว
โธ่
โดนผู้หญิงหลอกอีกแล้ว
เออ เออเออ เฮ้ยไอ้ยืดเป็นอะไร อุ้ย เป็นไงอะ ขอโทษก็ไม่หลบล่ะโมโห เฮ้ย
ฟังก่อนนะ
เจ้าหลอกข้า
ใจเย็นพี่บิ๊ก
ให้ร้อนลุ่มกลุ่มในอก
ใจเย็นก่อน
ให้ร้อนลุ่มกลุ่มในอก
และขยันก็สิ
สุดหยิบยก มาบรรยาย ไม่นึกเลยว่าคนดี
ฟังเราก่อนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
ไม่นึกเลยว่าคนดีมาหลอกตัวพี่เอาเสียดายคำพูดของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวีไม่เจ็บมันช่างไม่มีมาดิความหมาย มันตีจริง
เล่นแรงจังเลยว่ะ อย่าเล่นแรงกันนะทุกคน
เจ้าหลอกข้า
เราขอ
เขาหลอกเรา
บอกท่านแม่ทัพ เราขอ บอกท่านแม่ทัพ
กูอยากตายว่ะ
บอกให้ทราบอย่าสงสัย
ทำไม
เราไม่มีเจตนา
กูอยากตาย
เราไม่มีเจตนา
ไม่มีเจตนา
เราอยากฟ้าขออภัย
แก้ตัว
เพราะถูกบังคับขู่เข็น เพราะถูกบังคับขู่เข็น เราจะไม่ต้องทำไป
จำเป็นเหรอเจ้าหลอกข้า
ฉันไม่ได้หลอกอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
ค่อยคุยกันที่บ้านได้ไหม
เธอไม่ต้อง มาแก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัว
เธอไม่ต้องมาแก้ตัวเพราะเธอมันชั่ว เกินชาย
โอ๊ย เบาๆเบาๆทุกคนเล่นกันเบาๆเราต้องเล่นกันอีกหลายคืนนะจ๊ะ เรามีงานมากนะจ๊ะตอนนี้ทุกคน ฉันขอร้องล่ะ นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงนะถ้ากูอยู่ไอ้นู่นนะสงสัยกูตายแน่
โมโหเนี่ย
มึงไม่ต้องกลัวกูหรอก กูกำลังเศร้า
โอเค
กูอยากตายอยู่
ใจเย็นนะเดี๋ยวได้ตายแน่นอน
มันอยากตายตอนนี้เพื่อน
ใจเย็นนะใจเย็น
สู้ก่อน
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
เฮ้ย
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา มึงรู้ไหมว่ากูจะตายมานี่เลยมา
ยืด อุ้ยตายเลย มันตี
โอ้แล้วตีย้อน
ตีย้อนด้วยไปว่ามันอะ
ปลุกกูดีๆก็ได้กูไม่ดื้อ
พี่ ไปตีบ้องทำไมอะพี่ เบาๆ
ระวังตัวนะ พี่ฮะ
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
เฮ้ย พี่ฮะ
มาสิ้นหวังแทบว่างไว้ มาถูกผู้หญิง เขาหลอกมาถูกผู้หญิง
เฮ้ยระวังระวัง
เขาหลอก
ยืด
สุดจะบอกอธิบาย
ไอ้ยอด
องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรากูนี้เศร้า ยังไม่หาย
โอ้ยแหกปากนะดู อุ้ยตายแล้วมึง
อยากตายว่ะ
โอ้ย
ไม่เอาแล้ว หนูว่ากลับบ้านนะหนูไม่อยากกลับบ้าน
บีเอ็มใจเย็นลูก กลับบ้านอีกแล้ว
อย่านะแล้วโดนหลอดโดนทะลึ่ง
ไอ้ ไอ้ยอด ไอ้ยอด
แล้วโดนหลอดโดนทะลึ่ง เห็นหน้ามึง กูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำ ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำไม่ต้องไปพรำกูไม่สบาย
ใจเย็นๆเพื่อน
เป็นนานยัง แล้วสั่งทหารพาไป
เจ้าเมียฟ้า เจ้ากล้าหลอกข้า
ฆ่าฉันเลย
เฮ้ยไป
ฉันอยากตาย
จับมัน อ้าวเฮ้
และแล้วทั้งหมดก็ถูกคุมตัวไป เป็น